สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการที่นี่อยุธยาในช่วงขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเพื่อประชาชนครับ รายการที่ออกอากาศทางสถานีข่าว ATV ครับเคเบิล Channel HD 37 ใครที่ดูเคเบิลทีวีต่างจังหวัดรับชมทางช่อง 37 ใครที่อยู่กรุงเทพมหานครติดตั้งนะครับรับชมได้ทางเจริญเคเบิลทีวี นอกจากนั้นนะครับที่อยุธยาติดตั้งและก็ดูได้ที่สินทิวาเคเบิลทีวี ติดตามทางแฟนเพจสถานีข่าว ATV นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดทางช่องทาง YouTube ครับ ช่องของชานชลาข่าวนะครับสามารถชมย้อนหลังได้ คุณผู้ชมครับรายการที่นี่อยุธยาในช่วงขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเพื่อประชาชน เกิดขึ้นมา เพื่อที่ จะประชาสัมพันธ์ การทำงานขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา แล้วก็ยังเป็นการเผยแพร่ การประชาสัมพันธ์กิจกรรมต่างๆที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาในฐานะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ ท่านนายกสมทรงพันธ์เจริญวรกุลครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีความมุ่งมั่นและก็ตั้งใจอย่างมากนะครับในการที่จะช่วยเหลือ พัฒนาท้องถิ่น ถ้าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นขนาดเล็กๆไม่ว่าจะเป็นเทศบาลอบต.หรือว่าชุมชนไม่มีงบประมาณงบประมาณไม่เพียงพอแล้วมันก็ไม่ได้ขัดต่อการใช้งบประมาณก็สามารถที่จะลงไปทำช่วยเหลือได้ องค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยานี่ก็มียุทธศาสตร์หลายยุทธศาสตร์ทีเดียวที่จะต้องดำเนินการ ยกตัวอย่างเช่นยุทธศาสตร์การพัฒนาด้านโครงสร้างพื้นฐาน นะครับเรื่องของถนนหนทางยุทธศาสตร์เรื่องการพัฒนาด้านส่งเสริมคุณภาพชีวิต นะอย่างที่เรานำเสนอไปเรื่องของผู้สูงอายุ ยุทธศาสตร์การพัฒนาด้านการท่องเที่ยวยุทธศาสตร์การพัฒนาด้านการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมยุทธศาสตร์การพัฒนาด้านสิ่งแวดล้อมยุทธศาสตร์การพัฒนาด้านการป้องกันบรรเทาสาธารณภัยและรักษาความสงบเรียบร้อยรวมถึงยุทธศาสตร์การพัฒนาด้านการบริหารจัดการองค์กรตามหลักธรรมาภิบาล สิ่งเหล่านี้ครับคือความตั้งใจขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เรื่องของคุณภาพชีวิตครับมันไปเกี่ยวข้องกับเรื่องเรื่องหนึ่งคุณผู้ชม วันนี้จะให้คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศ นะครับการประกาศเจตนารมณ์ครับรวมพลังไทยหยุดภัยต้านยาเสพติดเนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก นี่เป็นเรื่องของคุณภาพชีวิตด้วยครับ ยาเสพติดนี่เป็นภัยต่อชีวิตเป็นภัยต่อประเทศชาติ เมื่อวันที่ 26 มิถุนายนที่ผ่านมาคุณผู้ชม ที่เดอะฮอลล์ศูนย์การค้าอยุธยาซิตี้พาร์คนายประพันธ์ตีบุภาครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาไปเป็นประธานเปิดกิจกรรมรณรงค์ประชาสัมพันธ์เนื่องในวันต่อต้าน วันยาเสพติดโลกวันที่ 26 มิถุนายน 2568 พร้อมประกาศเจตนารมณ์ต่อต้านยาเสพติดโดยมีนางสมทรงพันเจริญวรกุลนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยากล่าววัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้ ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้นะครับคุณผู้ชม ปลัดจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานราชการรัฐวิสาหกิจประธาน ผู้บริหารศูนย์การค้าอยุธยาซิตี้พาร์คแล้วก็เครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินกลุ่มพลังมวลชนสมาชิก To Be Number One ก็เข้าร่วมกิจกรรมนี้โดยพร้อมเพรียงกันคุณผู้ชมดูจากภาพข่าวที่เรานำเสนออยู่นี่ นายประพันธ์ตีบุภาครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาท่านก็บอกว่ามติของที่ประชุมสมัชชาสหประชาชาติ บอกว่าวันที่ 26 มิถุนายนนี้ของทุกปีเป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลกประเทศไทยยึดถือปฏิบัติและ ยืนยันเจตนารมณ์นะครับ ในการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดร่วมกับประชาคมโลก โดย มีหน่วยงานหลักๆที่ช่วยเหลือกันเนี่ยแล้วก็ดำเนินการอย่างจริงจังองค์กรที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐภาคเอกชนโดยเฉพาะองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ ก็ร่วมกันจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่องครับ ปัญหายาเสพติดเนี่ยคุณผู้ชมครับจัดอยู่ในปัญหาความมั่นคงของชาติเลยทีเดียว ต้องได้รับการแก้ไขในระดับเร่งด่วน และหากมีการแพร่ระบาดยาเสพติด ก็จะทำให้คนในชุมชนรู้สึกหวาดระแวงและไม่ปลอดภัยนำไปสู่ความมั่วสุมทำสิ่งผิดกฎหมาย และก็ขาดความเจริญ เรื่องนี้ครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาให้ความสำคัญมากคุณผู้ชมจัดงานอย่างนี้ทุกปี ครับวันนี้เนี่ยผมมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังแล้วอยากให้คุณผู้ชมได้ไปชมบรรยากาศของงานแบบเต็มๆใช้เวลาในรายการแบบเต็มที่แล้วไปฟังผู้ที่เกี่ยวข้อง นะครับเขาได้พูดถึงเรื่องการจัดงานในครั้งนี้ต้องบอกเลยว่างานนี้ถ้าคุณผู้ชมดูกันอย่างต่อเนื่อง มีสีสันมากมายครับไม่ว่าจะเป็นน้องๆที่เป็นตัวอย่างของไอดอล นะครับหรือแม้กระทั่งคำกล่าวปฏิญาณต่างๆเอาละครับเดี๋ยวไปติดตามชมพร้อมๆกันครับ
ในโอกาสนี้นะครับขออนุญาตนะครับทุกท่าน พูดพร้อมกันนะครับในโอกาสนี้ข้าพเจ้าบอกชื่อสกุลของเรานายประพันธ์ ตรีบุภารองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นผู้แทนของหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชน ภาคประชาชนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาขอประกาศเจตนารมณ์ในการต่อต้านยาเสพติดและขอปฏิญาณว่า ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะจงรักภักดีต่อชาติ
จะจงรักภักดีต่อชาติ
ศาสนา
ศาสนา
และพระมหากษัตริย์
และพระมหากษัตริย์
จะร่วมทำความดี
จะร่วมทำความดี
เสียสละ
เสียสละ
ทุ่มเทกำลังกาย
ทุ่มเทกำลังกาย
กำลังใจ
กำลังใจ
และสติปัญญา
และสติปัญญา
อย่างสุดกำลัง
อย่างสุดกำลัง
เพื่อประโยชน์ของแผ่นดิน
เพื่อประโยชน์ของแผ่นดิน
ประพฤติตนเป็นคนดี
ประพฤติตนเป็นคนดี
ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดทุกชนิด
ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดทุกชนิด
ไม่ผลิต
ไม่ผลิต
ไม่ค้า
ไม่ค้า
ไม่เสพ
ไม่เสพ
หรือให้การสนับสนุน
หรือให้การสนับสนุน
ขอร่วมเป็นพลัง
ขอร่วมเป็นพลัง
ในการต่อต้านยาเสพติด
ในการต่อต้านยาเสพติด
เฝ้าระวังยาเสพติดในครอบครัว
เฝ้าระวังยาเสพติดในครอบครัว
ชุมชนและสังคม
ชุมชนและสังคม
ร่วมแก้ไขปัญหายาเสพติด
ร่วมแก้ไขปัญหายาเสพติด
เพื่อสังคมและประเทศชาติ
เพื่อสังคมและประเทศชาติ
ปลอดภัยจากยาเสพติดอย่างยั่งยืน
ปลอดภัยจากยาเสพติดอย่างยั่งยืน
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านนายอำเภอ ท่านผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน ตลอดจนพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่เคารพรักทุกท่านครับ มติที่ประชุม สมัชชาสหประชาชาติได้กำหนดให้วันที่ 26 มิถุนายนของทุกๆปี เป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลก ประเทศไทยในฐานะที่เป็นประเทศสมาชิก มีความมุ่งมั่นที่จะรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดร่วมกับประชาคมโลกโดยมีหน่วยงานและองค์กรที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาชนร่วมกันรณรงค์ กันอย่างจริงจังและต่อเนื่อง ปัญหายาเสพติดเป็นปัญหา หนึ่งที่สำคัญที่เกี่ยวข้องกับด้านความมั่นคงที่จะต้องได้รับการแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วน และถือเป็นวาระแห่งชาติที่ทุกภาคส่วนต้องดำเนินการให้เกิดผลเป็นรูปธรรม เนื่องจากส่งผลกระทบในด้านความเดือดร้อนและก่อให้เกิดอันตรายแก่พี่น้องประชาชนทั้งในด้านชีวิตและทรัพย์สิน ตลอดจน มีผลกระทบกับทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นทั้งครอบครัวชุมชนสังคมตลอดจนประเทศชาติ ในการนี้จังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้ตระหนักถึงความสำคัญและความร่วมมือจากทุกภาคส่วนในการแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างจริงจังและต่อเนื่องทั้งในด้านการป้องกัน การปราบปรามและการบำบัดรักษารวมทั้งสร้างการรับรู้ให้พี่น้องประชาชนได้เกิดภูมิคุ้มกันรู้เท่าทันปัญหายาเสพติดไม่ให้ตกเป็นเหยื่อ ของขบวนการทั้งการค้ายาเสพติดและการดำเนินการ ทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการค้นหาผู้เกี่ยวข้องยาเสพติดตั้งแต่ในระดับหมู่บ้านตำบล ดำเนินการมาจนกระทั่งถึงในระดับอำเภอและระดับจังหวัด เราจะเห็นว่าปัญหาการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดเนี่ยมี สิ่งสำคัญคือเราต้องได้รับความร่วมมือจากทุกๆภาคส่วนและขณะเดียวกันในวันนี้วันที่ 26 มิถุนายนนะครับในส่วนของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเราได้มีการจัดกิจกรรมในเรื่องของการต่อต้านยาเสพติดนะครับเมื่อสักครู่นี้ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้กรุณาเรียนว่าในวันนี้เรามีกิจกรรมมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการแข่งขันกีฬานะครับมีทั้งกีฬาในร่มและก็กีฬากลางแจ้งและขณะเดียวกันได้มีในเรื่องของการแข่งขัน e-sport ด้วยนะครับแล้วเมื่อเช้านี้ผมได้เข้ามานั่งดูในส่วนของการประกวด To be Number One นะครับก็ได้เห็นในส่วนของเยาวชนของพระนครศรีอยุธยาของเรานะครับมี การ ดำเนินงานในเรื่องของการแข่งขันกันอย่างจริงจังและมุ่งมั่นนะครับก็ต้องขอขอบคุณและขณะเดียวกันเนี่ยต้องขอบคุณที่ มีส่วนร่วมสำคัญคือภาคส่วนราชการต่างๆนะครับได้มาร่วมกันจัดนิทรรศการมาออกบูธนะครับในเรื่องเกี่ยวกับปัญหาเรื่องเราจะทำอย่างไรเราจะทำให้ยาเสพติดเนี่ยมันอยู่ในระดับที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเราไม่เกิดผลกระทบนะครับแล้วขณะเดียวกันในวันนี้นะครับก็ได้รับความร่วมมือจากทุกๆอำเภอเลยต้องขอบพระคุณนะครับในส่วนของทุกๆภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเยาวชนในส่วนของทางผู้นำท้องถิ่นนะครับหรือแม้แต่กำนันผู้ใหญ่บ้านที่เข้ามาร่วมในกิจกรรมนี้กันอย่างมากมายนะครับก็ขอ แสดงความชื่นชมนะครับในส่วนหน่วยงานที่จัดโดยเฉพาะองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับซึ่งเป็นส่วนสำคัญนะครับในการที่เป็นแม่แรงนะครับในการจัดงานในวันนี้และที่ ต้องขอบคุณอีกส่วนหนึ่งก็คือต้องขอบคุณศูนย์การค้าอยุธยาซิตี้พาร์คนะครับที่ได้มีส่วนร่วมสำคัญนะครับที่มาร่วมบูรณาการกันในการทำงานโดยเฉพาะในวันนี้เป็นวันต่อต้านยาเสพติดแต่อย่างไรก็ตามปัญหายาเสพติดของเรานะครับเราคงจะต้องดำเนินการจะต้องร่วมกันนะครับไม่ว่าจะเป็นวันนี้วันพรุ่งนี้หรือในอนาคตข้างหน้าเราคงจะต้องร่วมกันนะครับในการที่จะช่วยกันป้องกันปราบปรามและแก้ไขปัญหายาเสพติด
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะลำดับถัดไปนะคะชมรม To Be Number One ต้นแบบระดับเงินได้แก่โรงเรียนอยุธยาได้2 3ค่ะขอบคุณค่ะลำดับถัดไปประเภทระดับเงินนะคะได้แก่โรงเรียนวิเชียรกิติพลอุปถัมภ์ค่ะ พลอุปถัมภ์ค่ะ ค่ะร่วมถ่ายรูปนะคะ หนึ่ง ค่ะ ค่ะหนึ่งสองสาม
ขอบคุณมากนะคะนี่คือรางวัลมาตรฐานนะคะการรักษามาตรฐานที่ถือว่าเป็นตัวแทนของจังหวัดที่ น้องป .4 ค่ะ เป็น ค่ะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ น้อยนะคะสำหรับและตะวันออกนะคะต่อไปค่ะบริษัทเป๊ปซี่โคลานะคะขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะคะเราได้เงินสนับสนุนจากอบจ.เป็นจำนวนเงิน 10,000 บาท ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านเลยนะคะเรารู้สึกมีกำลังใจนะคะในการที่จะสร้างสรรค์
เมื่อเราตกลงกันแล้วนะคะเริ่มรุ่นแรกเลย เรียบร้อยแล้วนะคะ เอาเนาะ หรือแอบทำกันไปบ้างแล้ว ส่วนทีมที่ไม่ที่ได้ เป็นรองชนะเลิศ อันดับหนึ่งนะคะก็จะได้เป็นตัวแทนของจังหวัดอยุธยาเหมือนกัน เป็นไงตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม ทูบีค่ะชูนิ้วค่ะ ผ่านมาสองรุ่นแล้วนะคะ อีกหนึ่งรุ่นคือรุ่นเด็กโตของเรา รุ่น หนึ่งสองสาม ลุ้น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  ลำดับ
น้องเตรียมซ้อมได้เลยนะคะ
จะสอนความหวานจากดาวดาวจะไม่มีความเหงาเข้ามากับเรา
เปิดมาดู แล้ว เปิดแล้ว ที่จะได้ ให้เธอได้รัก อยากเธอตัวเองได้ไหม เพราะเธอเป็นคนรัก ให้เธอเป็นคน
ครับคุณผู้ชมครับและนี่แหละครับนี่คือพลังของคนอยุธยาคนรุ่นใหม่ครับแล้วก็พลังขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยครับเป็นคนที่จุดประกายนะท่านนายกสมทรงพันเจริญวรกุลท่านจุดประกายตรงนี้เป็นประจำทุกปีนะครับใช้งบประมาณ ไม่น้อยเลยนะครับในการที่จะผลักดันแล้วให้เกิดกิจกรรมดีๆแบบนี้เอาละครับวันนี้หมดเวลาครับพบกันใหม่คราวหน้าวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ